สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึง7เหตุผลความรักของเปลวไฟคู่นั้นเจ็บปวดมาก มาดูกันค่ะว่าทำไมความรักความสัมพันธ์ของคู่ทวินเฟลมถึงจะต้องเจ็บปวดมากๆ ความรักแบบเปลวไฟคู่นะคะ เจ็บปวด เนื่องจากมีการเชื่อมโยงทางอารมณ์ที่รุนแรงค่ะ ซึ่งบังคับให้บุคคลต้องเผชิญกับความรู้สึกและความกลัวที่ฝังลึก ความกลัวต่อความอ่อนแอเป็นเรื่องปกติค่ะ เนื่องจากทั้งสองฝ่ายต้องเชื่อใจซึ่งกันและกันโดยสิ้นเชิง จึงทำให้ความบอบช้ำทางจิตใจในอดีตมักเกิดขึ้นอีกค่ะ ความเจ็บปวดเหล่านี้นะคะ ได้มีการผุดขึ้นมาอีกครั้ง จำเป็นที่จะต้องได้รับการเยียวยาอย่างกล้าหาญค่ะ การสะท้อนข้อบกพร่องส่วนบุคคลนะคะทำให้เกิดความไม่มั่นคง เรียกร้องการตระหนักรู้ในตนเอง และการเติบโตค่ะ พลังของนักวิ่งไล่ล่าที่ฝ่ายหนึ่งถอนตัวและอีกฝ่ายไล่ตามนะคะ เลยทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายทางอารมณ์ เวลาและความพร้อมก็มีบทบาทเช่นกันค่ะ เนื่องจากทั้งคู่นะคะต้องเตรียมพร้อมสำหรับความต้องการของความสัมพันธ์ แต่สุดท้ายนี้นะคะ ความคาดหวังของสังคมสามารถสร้างแรงกดดันเพิ่มเติมได้ค่ะ การทำความเข้าใจปัจจัยเหล่านี้นะคะ จะช่วยให้เข้าใจถึงการเอาชนะกับความเจ็บปวดนี้ได้ค่ะ มาดูกันเลยนะคะว่า7เหตุผลว่าทำไมความรักของเปลวไฟคู่ถึงต้องเจ็บปวดกันนะคะ มาข้อที่1กันเลยค่ะ การเชื่อมต่อทางอารมณ์ที่เข้มข้น ความรักแบบทวินเฟลมนะคะ จะมีลักษณะพิเศษคือการเชื่อมต่อทางอารมณ์ที่เข้มข้นมากๆค่ะ ซึ่งเกินกว่าความลึกของความสัมพันธ์โรแมนติกทั่วไป ความผูกพันอันเป็นเอกลักษณ์นี้นะคะ เกิดขึ้นจากการจดจำจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้งค่ะ ซึ่งจุดประกายความตื่นรู้ทางจิตวิญญาณในทั้งสองบุคคล การเชื่อมโยงทางอารมณ์ระหว่างเปลวไฟคู่นั้นลึกซึ้งมากๆค่ะ จนทำให้เกิดอารมณ์ใหม่ๆ ที่ทรงพลัง ซึ่งมักจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงส่วนบุคคลค่ะ ความรุนแรงนี้สามารถเป็นได้ทั้งความตื่นเต้นและล้มเหลว เนื่องจากเป็นการเผชิญกับความรู้สึกและความกลัวที่ฝังลึกค่ะ ความลึกซึ้งของความสัมพันธ์นี้นะคะ มักส่งผลทำให้เกิดความเจ็บปวดขึ้นได้ค่ะ เนื่องจากอารมณ์ความรู้สึกนั้นรุนแรงอย่างไม่น่าเชื่อ และอาจควบคุมได้ยากมากๆค่ะ การเปิดรับการเชื่อมต่อทางอารมณ์ที่เข้มข้นนี้นะคะ เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการเติบโต แต่ยังหมายถึงการหลบหลีกผ่านความท้าทายทางอารมณ์ที่สำคัญอีกด้วยค่ะ ข้อที่2นะคะ กลัวความอ่อนแอ ความกลัวความอ่อนแอในความรักแบบเปลวไฟคู่นะคะ เกิดขึ้นจากการเชื่อมโยงทางอารมณ์อันลึกซึ้งค่ะ ที่กำหนดความสัมพันธ์เหล่านี้ เปลวไฟคู่มักจะเผชิญกับปัญหาความไว้วางใจและอุปสรรคทางอารมณ์ ซึ่งมักจะทำได้ยากต่อการที่จะเปิดใจอย่างเต็มที่ค่ะ ความผูกพันอันแน่นแฟ้นสามารถทำให้ความกลัว การถูกปฏิเสธ และความอกหักน่ากลัวเป็นพิเศษค่ะ การเปิดรับความอ่อนแอในความสัมพันธ์แบบเปลวไฟคู่นั้นนะคะ ต้องอาศัยความกล้าหาญและความไว้วางใจอย่างมากค่ะ ขบวนการนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับการลดการป้องกันและก็การปล่อยให้ตัวเองถูกมองเห็นอย่างแท้จริงค่ะ แม้ว่าจะเป็นความท้าทาย แต่การเอาชนะความกลัวนี้นะคะ อาจส่งผลทำให้เกิดการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งและก็จริงใจมากขึ้นกับเปลวไฟคู่ของคุณค่ะ แต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะ การเผชิญกับความเปราะบาง ก็ถือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเติบโต และวิวัฒนาการของความสัมพันธ์แบบเปลวไฟคู่ค่ะ ซึ่งปูทางไปสู่การเป็นหุ้นส่วนที่ลึกซึ้งและก็เติมเต็มยิ่งขึ้น ข้อที่ 3 นะคะ การฟื้นคืนบาดแผลในอดีต ความบอบช้ำทางจิตใจในอดีตนะคะ มักหวนกลับมาอีกครั้งในความสัมพันธ์แบบเปลวไฟคู่ค่ะ จึงทำให้เกิดขบวนการเยียวยาที่ท้าทายแล้วก็พลิกผันได้ บาดแผลและความชอกช้ำเก่าๆนะคะ เหล่านี้จะถูกเปิดเผยเพราะเปลวไฟคู่ของคุณค่ะ ซึ่งเขาจะทำหน้าที่เป็นกระจกเงา สะท้อนถึงปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขค่ะ ซึ่งจำเป็นต้องได้รับการดูแล การเผชิญหน้ากับความชอกช้ำในอดีตนะคะ อาจเป็นเรื่องที่เจ็บปวดมากๆ แต่มันจำเป็นสำหรับการเติบโตทางอารมณ์และก็จิตวิญญาณมากๆค่ะ กระบวนการบำบัดนี้นะคะ กระชับความสัมพันธ์ระหว่างเปลวไฟคู่ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นค่ะ เสริมสร้างความผูกพันที่ลึกซึ้ง การเผชิญกับความบอบช้ำทางจิตใจในอดีตเหล่านี้นะคะ ต้องใช้ความกล้าหาญ ความอดทน และความมุ่งมั่นในการเยียวยา และค้นพบตัวเองมากๆค่ะ แม้ว่าการเดินทางจะยาก แต่การยอมรับกระบวนการสามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งที่สำคัญ และก็ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ สะท้อนข้อบกพร่องส่วนบุคคล ในความสัมพันธ์แบบเปลวไฟคู่นะคะ การสะท้อนข้อบกพร่องส่วนบุคคลนะคะ ซึ่งจะทำหน้าที่เป็นตัวเร่งที่มีประสิทธิภาพสำหรับการเติบโตและการตระหนักรู้ในตนเองค่ะ เปลวไฟคู่นะคะ จะสะท้อนให้เห็นถึงความไม่มั่นคง ความกลัว และปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขของกันและกัน จึงส่งผลให้ทั้งสองฝ่ายต้องเผชิญหน้าและจัดการประเด็นเหล่านี้ค่ะ ขบวนการนี้นะคะ อาจเจ็บปวดแต่จำเป็นต่อการพัฒนาตนเองมากๆค่ะ ทักษะการสื่อสารต่างๆ จะได้รับการทดสอบและส่งเสริมความเข้มแข็งนะคะ เมื่อพันธมิตรนำทางไต่ตองเหล่านี้นะคะ การน้อมรับและร่วมกันแก้ไขข้อบกพร่องเหล่านี้ จะสามารถกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งจะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นค่ะ การเดินทางของการเผชิญหน้ากับข้อบกพร่องส่วนตัวที่สะท้อนออกมา จะส่งเสริมความเห็นอกเห็นใจและความรักที่ไม่มีเงื่อนไขมากขึ้น เป็นเรื่องที่ท้าทายที่สุดแล้วค่ะ ประสบการณ์ที่ท้าทายแต่เปลี่ยนแปลงได้นี้ จะช่วยกระตุ้นให้เปลวไฟคู่กลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองค่ะ และเสริมสร้างความสัมพันธ์ของพวกเขาในหลายระดับค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ Dynamic นักวิ่ง Chaser รูปแบบที่แพร่หลายและก็ซับซ้อนในความสัมพันธ์ของเปลวไฟคู่นะคะ คือ dynamic ของนักวิ่งและผู้ไล่ตามค่ะ โดยที่ฝ่ายหนึ่งแสวงหาระยะทาง ในขณะที่อีกฝ่ายแสวงหาความใกล้ชิด พลังงานนี้นะคะมักเกิดขึ้นเพราะผู้ไล่ตาม เขารู้สึกกลัวการละทิ้งและก็พยายามแก้ไขความสัมพันธ์ ในขณะที่นักวิ่งกลัวความอ่อนแอและความใกล้ชิดมากๆค่ะ ปฏิสัมพันธ์แบบผลักและดึงที่เกิดขึ้นนะคะ จะกระตุ้นให้เกิดความสับสนวุ่นวายทางอารมณ์อย่างลึกซึ้ง และอาจนำไปสู่การเติบโตทางร่างกาย และก็จิตวิญญาณอย่างมีนัยสำคัญค่ะ และเมื่อเวลาผ่านไปนะคะ บทบาทของนักวิ่งและผู้ไล่ตามอาจเปลี่ยนไป เมื่อทั้งคู่เผชิญหน้ากับความกลัวและความไม่มั่นคง การทำความเข้าใจและการจัดการเกี่ยวกับไดนามิกของผู้ไล่ตามนะคะ นักวิ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับความก้าวหน้าในการเดินทางของเปลวไฟคู่ค่ะ เนื่องจากจะกระตุ้นให้บุคคลทั้งสองทำงานผ่านปัญหาของตนและพัฒนาร่วมกัน กระบวนการเหล่านี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเจ็บปวด แต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะ ก็ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้งค่ะ เวลาและความพร้อมเป็นปัจจัยสำคัญในธรรมชาติที่ท้าทายของความรักแบบเปลวไฟคู่ค่ะ คู่รักทั้งสองนะคะ จะต้องเตรียมตัว เตรียมพร้อมทางจิตวิญญาณ อารมณ์และจิตใจเพื่อนำทางความสัมพันธ์ที่เข้มข้นค่ะ ความเจ็บปวดเกิดขึ้นเมื่อเปลวไฟคู่หนึ่งหรือทั้งสองดวงไม่อยู่ในแนวเดียวกัน หรือเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่ค่ะ ซึ่งนำไปสู่ความท้าทายและก็อุปสรรคที่สำคัญ ปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขและบาดแผลที่ยังไม่หายดีเหล่านี้นะคะ อาจทำให้การจัดการล่าช้าออกไปค่ะทำให้เกิดความบอบช้ำทางจิตใจและความวุ่นวาย ความเจ็บปวดนี้นะคะ มักเกิดขึ้นจากความหงุดหงิดที่ไม่สามารถรวมตัวกับเปลวไฟคู่ได้อย่างเต็มที่ค่ะทำให้เกิดความรู้สึกโหยหาแล้วก็เจ็บปวดใจค่ะ การเอาชนะความเจ็บปวดที่เกี่ยวข้องกับจังหวะเวลานั้นเกี่ยวข้องกับงานภายในค่ะ การเติบโตส่วนบุคคลและการวางตำแหน่งรับรองความสามัคคี ความสามัคคีที่กลมกลืนและเติมเต็มเมื่อทั้งสองฝ่ายพร้อมค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะจะต้องมีการเตรียมพร้อมกันทั้งสองฝ่ายนะคะ อะไรคือสาเหตุของความรักแบบเปลวไฟคู่ที่เจ็บปวด และเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์แบบรัก หรือว่าเกลียดกันอย่างไรบ้างนะคะ มี7เหตุผลค่ะที่ความเกลียดชังความรักของเปลวไฟคู่นั้นเจ็บปวดมาก ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นอาจนำไปสู่อารมณ์ ความรู้สึกที่ล้นหลามได้ค่ะ และก่อให้เกิดปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข พลังผลักดันและดึงสามารถสร้างความสัมพันธ์ทั้งความรักและความเกลียดชัง เมื่อพลังงานที่ขัดแย้งกันปะทะกันค่ะ ความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งสามารถดึงความกลัวและความไม่มั่นคงที่ฝังลึกออกมาได้ค่ะนำไปสู่ความสับสนวุ่นวายทางอารมณ์ ข้อที่7นะคะ ความคาดหวังของสังคม ความคาดหวังของสังคมมีอิทธิพลอย่างมากค่ะ ต่อความสัมพันธ์แบบเปลวไฟคู่ ซึ่งมักจะสร้างความกดดันและความขัดแย้งภายในอย่างมาก การปฏิบัติตามบรรทัดฐานและมาตรฐานทางสังคมสามารถนำไปสู่ความทุกข์ทางอารมณ์และความวุ่นวายภายใน การเชื่อมต่อเปลวไฟคู่ค่ะ ความคาดหวังเหล่านี้นะคะ มักจะขัดแย้งกับพลังพิเศษของความรักแบบเปลวไฟคู่ค่ะ ซึ่งอาจไม่เข้ากับรูปแบบความสัมพันธ์แบบเดิมๆ ซึ่งในขณะที่ปัจเจกบุคคลมุ่งหวังไปที่บรรลุอุดมคติเหล่านี้นะคะ พวกเขาอาจประสบกับความขัดแย้งภายใน ความรู้สึกที่ขาดหายไประหว่างแรงกดดันทางสังคมและธรรมชาติที่แท้จริงของความผูกพันของพวกเขาค่ะ การต่อสู้ครั้งนี้นะคะ อาจสร้างความเจ็บปวดและความสับสนได้ การหลุดพ้นจากความคาดหวังของสังคมเป็นสิ่งสำคัญ และสำคัญมากๆ กับการรักษาความสัมพันธ์ของเปลวไฟคู่อย่างแท้จริงค่ะ ช่วยให้ความสัมพันธ์เจริญรุ่งเรืองโดยไม่มีข้อจำกัด จากการตัดสินจากภายนอกหรือบรรทัดฐานที่กำหนดค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะคือ 7 เหตุผลที่ความรักแบบเปลวไฟคู่นั้นเจ็บปวดมากๆค่ะ ทุกคลิปที่ทางเราได้จัดสรรขึ้นมานะคะ เพื่อเป็นการบอกหรือเล่าประสบการณ์ของคู่ทวินเฟลมเพื่อความเข้าใจต่างๆ ว่าขบวนการต่างๆ จะต้องเจอกับอะไร จะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้าง ไม่ได้มีเจตนาสอนให้ยึดติดคู่ทวินเฟลมของเรานะคะ สิ่งสำคัญที่เราต้องทำเลยในช่วงแยกจากคู่ทวินเฟลมนะคะ จะต้องรักตัวเองให้มากๆค่ะ พัฒนาเยียวยาตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นทำในสิ่งที่ดี ต่อตนเองและผู้อื่น ต่อทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ค่ะ มองและโฟกัสตัวเองเป็นหลัก และไม่ยึดติดสิ่งใดๆบนโลกใบนี้ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้าใจและชอบในคลิปวิดีโอที่ทำขึ้นนี้นะคะ ขอให้คลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอที่สร้างขึ้นนี้นะคะ ช่วยนำทางคู่ทวินเฟลมทุกคู่ให้เดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องค่ะ